สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น วัตถุมงคล อันเลือง ลือเรื่องเหลือเกินเลยนะครับสุดดังในประเทศไทย เหรียญ นะ เบญจภาคีนะครับ แห่งเหรียญก็มีหลวง ปู่กันวัดพญาต มีเนื้อเงินมีเนื้อทองแดงแล้วมีอื่นๆอีกเนาะ แล้วก็มี แบบกระไหลทองเนี่ยครับกระไหลทองมีอยู่เหรียญหนึ่ง นะ ส่วนอันนี้ก็เขาเรียกว่าเหรียญนิกเกิลนะครับเหรียญนิกเกิลหรือว่าเหรียญอัลปาก้า หน้ากากทองหายากนะครับยังไม่เห็นมีใครมีเลยครับ บางเซียนเขา ก็มีเหรียญ เงินนะครับเหรียญเงินนะมี นะเหรียญเงินนะมีแต่เงินหน้าทองยังไม่เห็นนะ มีแต่อัลปาก้า เขาดูแวบๆอาจจะคิดว่าเป็นเงินละมั้งเนาะคิดว่าแบบนั้น นะแต่จริงๆแล้วคือเหรียญ อัลปาก้าหรือว่านิกเกิลหน้าทองนะครับ อันนี้ผ่านการตรวจเช็คของเซียนใหญ่ๆในบางคนด้วยกล้อง 1600x แล้วนะครับ ของเขาดูของเขาแต่อันนั้นของเขาเป็นเพียงแค่เนื้อนิกเกิล นะแต่ของผมนี่นิกเกิลหน้าทองด้วยซึ่งตำหนินั้นเหมือนกันทุกประการเลยนะครับเหมือนกันทุกประการเลย ซึ่งโลหะ มวลสารโลหะเนี่ยก็ไปตรงกับเหรียญกระสาบที่ตอนที่เขาสร้างไว้อะนะเขาสร้างไว้นะครับ เขาสร้างไว้ตั้งนานแล้วอะนะเขาสร้างไว้ตั้งนาน สร้างไว้ตั้งนานแล้วนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเหรียญนิกเกิล หน้าทองซึ่งหายากไม่ค่อยมีใครมีนะไม่ค่อยมีใครมีหรอกครับนะ ทีนี้ อันนี้คือเหรียญรุ่นขอเบ็ดนะขอเบ็ดทีเนี้ย ผมก็ได้ดูจากเซียนใหญ่ๆโตๆที่เรียกว่าเชื่อถือได้เลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาผ่านกล้อง 1,600 แล้วเขาก็บอกตำหนิมา ซึ่งถ้าเราส่องแบบไม่มีความรู้เนี่ย ถ้าเราส่องไม่มีความรู้เนี่ยมันก็ เหมือนใช่หมดแหละนะมันมองไม่เห็น แต่พอดีผมมาโชคดีนะ ทีแรกผมแค่ได้เหรียญนี้มา เซียนบางคนหลายคนเขาก็บอกว่า เหรียญเงินหน้ากากทองหรือว่าหน้าทอง เอ๊ะทำไมเหรียญเรามันไม่เหมือนนะ มันเหมือนกับสีขาวๆอะไรก็ไม่รู้ นะก็ไม่ใช่เป็นเงินแน่ประมาณนี้ผมก็เอ๊ะ ก็ไขว้เขวเหมือนกันนะเอ๊ะมันยังไงแน่ก็เก็บไว้อยู่อย่างนั้นแหละ มีเซียนใหญ่ๆจะมาขอแบ่งนะเขาบอกเขาอยากจะเอาไปศึกษา <laughs> เหมือนมาหลอกผมมาแหละจะเช่าแบบในราคาถูกๆประมาณนี้ นะ เหรียญชุดนี้นะครับผ่านเซียนใหญ่ๆกล้อง 1,600 แล้วอายุ ของโลหะก็โอเคนะผ่านผมก็โชคดีเขาได้ พิสูจน์เหรียญนี้ขึ้นมาผมก็เลยดีใจนะครับซึ่งตำหนินั้นเหมือนเปียบทุกอย่างเหมือนเป็น เหรียญเดียวกันเลยผมเป็นมีความโชคดีอันนี้เหรียญแรกเลยคือ หลวงปู่กันวัดพญาตนะครับ ปกติแล้วเหรียญเนี่ยยังใหม่เลยนะใหม่เลยเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ดีเนี่ยเอาออกมาโดนอากาศแล้วมั่งเนี่ย นะเซียนโลหะเขาบอกว่าถ้าโดนอากาศเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเนี่ยเหรียญเขาก็จะเริ่มดูเก่าไปเรื่อยๆประมาณนี้จริงของเขาก็โชคดีที่มีคนที่เขาเคยทำโรงงาน ในกรุงเทพนะ โลหะนี่สั่งจากนอกนะครับไม่ใช่มีในประเทศไทยเราสั่งมาจากนอก เนื้อเหรียญเนี่ยนิกเกิลเนี่ยนะต้องเรียกให้ถูกนะครับเหรียญนิกเกิลนะไปต่างประเทศอ่ะถ้าประเทศเราก็เรียกว่าอัลปาก้าได้แต่ถ้าไปต่างประเทศไปเรียกอัลปาก้าเขาไม่รู้จักหรอกครับ นะ พอดีมีคนที่มีความรู้ทางนี้ก็เลยไต่ถามเขาก็บอกว่าอัลปาก้าเนี่ยหรือว่านิกเกิลเนี่ยมันคือโลหะที่ผสมกับทองถึงว่าเราเก่านานๆมันจะอมเหลืองๆนะอัลปาก้านะเพราะมันมีทองผสมอยู่อัตราส่วน ratio เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไม่รู้เพราะยังไม่ได้เข้ากล้องถ้าเข้ากล้องนี่รู้เลยนะโอลิมปัสนะ ของคุณทัศน์เมืองชนเนี่ยถ้าเข้ากล้องนี่อ่านออกมารู้เลยว่านิกเกิลเท่าไหร่ทองเท่าไหร่เปี้ยเลย แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะ ไปตรวจสอบตรงนี้แต่ผมก็โชคดีมีคนตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สบายใจ <coughs> ตรงนี้ก็เลยมีความมั่นใจแบบ1,000,000%เลยครับ ถ้าเรารู้ตำหนิแล้วเนี่ยดูนิดหน่อยก็โอเคนะโอเคไม่ยากไม่ยากแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยวิธีการดูเนี่ยเพราะว่ามันลายเส้นมันเล็กมาก ถ้าคนไม่บอกแนะนำให้เราเนี่ยรับรองว่าดูไม่เป็นหรอกนะดูไม่เป็นหรอก บางทีเราดูคลิปใครเชื่อใครงั้นก็โอ้เสร็จเลยครับเข้าป่าทันทีเลย ไม่ได้เลย แต่ คลิปของคนที่ผมศึกษามาเนี่ยของเขาเชื่อถือได้และมันใช่จริง มีเหตุมีผลเหมาะสมครับ มีเหตุมีผล เหมาะสมจริงๆวันนี้ก็จะมาชี้ตำหนิให้เห็น มีตำหนิอยู่1 2 3 4 5 5ที่นะจบเลย นะเอา6ที่เป็นรอยขอเบ็ดนี่ใครๆก็รู้ส่องเป็นขอเบ็ดนะ ไม่ยากหรอกแล้วก็มีเส้นขีดอยู่นะด้านหลังนะ วันนี้คลิปนี้ก็ จะบอกให้ฟังว่าดูตรงไหนแล้วเวลาเราไปส่องเนี่ยตะแคงซ้ายตะแคงขวาเราจะรู้เลยไอ้คนทำปลอมเนี่ยมันทำบางจุดนะทำย้อนสอนอย่างเช่นเขาขีดมาจากบนลงล่างมันไปขีดจากล่างขึ้นบนก็มี <laughs> มันก็แปลกดีเนาะมันไม่ละเอียด มันปลอมแต่มันไม่ละเอียดมันคิดว่าคนอื่นจะส่องไม่เห็นนะ บางจุดเนี่ยขีดจากบนลงล่าง ส่วนใหญ่เหรียญเนี้ยนะ จะเกลาหรือว่าจะขูดเนื้อเนี่ยให้เป็นแบบพิมพ์เนี่ยจะขูดจากบนลงล่างโดยทะแยงมุมนะไม่ใช่ว่าตรงเป๊ะทะแยงมุม45องศาทุกจุดเลยเท่าที่ผมสังเกตด้านหน้าเหรียญนะ ด้านหน้าเหรียญนะ แต่ของปลอมเนี่ย มันขูดแบบตามตัวหนังสือ หรือบางครั้งก็ขูดแบบล่างขึ้นบนเหมือนขูดแบบเครื่องหมายถูกอะเดี๋ยวจะบอกนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าตรงไหนอะรับรองว่าถ้าคุณดูไปคลิปนี้รับรองคุณดูไม่ผิดเลยสำหรับเหรียญถ้าไปเจอแบบนี้นะวงเล็บแบบนี้นะ ส่วนทองแดงนั้นผมก็ไม่มีความรู้ตรงนั้นก็ไม่มีเหรียญนะถ้ามีเหรียญก็จะส่องได้อยู่แต่ถ้าเหรียญแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าผมแม่นนะผมแม่นเลยง่ายๆบอกว่าผมแม่นเลยเพราะว่าผมไม่ได้เก่งนะผมก็ศึกษามาจากคนอื่นอีกทีนึงเซียนใหญ่โตระดับประเทศเหมือนกันที่เขาใช้กล้อง 1,600 บวกกับโอลิมปัสของคุณทัศน์เนี่ยคือจบเลยมันชัดเลยมันตีราคาค่าโลหะขึ้นมาเปรียบเลยเราไม่ผิดพลาดเลยครับเขาเรียกการศึกษาแบบวิทยาศาสตร์อะเนาะตรวจสอบได้ไม่ใช่มานั่งส่องแล้วก็ แท้ไม่แท้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะนะครับอ่ะอันแรกเลยเป็นการไม่เสียเวลาผ่านไป7 นาทีแล้ว <coughs> นะ ด่านแรกเลย นะดูเลข2ด้านบนนะ24อะไรนะ24อะไรนะ เขาทำเมื่อพ.ศ.อะไรครับพ.ศ.อะไรพวกเราก็คงจะรับทราบแล้วนะครับพ.ศ.อะไรเนี่ยก็มีอยู่นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีพ.ศ.อะไรผมไม่ค่อยได้จำแล้วพ.ศ.เนี่ยพ.ศ. 2469นะครับ2469นะก็จะเน้นที่จุดเดียวนะครับ ตรงเลข2เลข2นะครับถ้ามองให้ดีส่องให้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นขีดทะแยงเนี่ยนะทะแยงเนี่ยนะจากบนลงล่างอย่างที่ผมบอกเนี่ยขีด ตรงด้านล่างนะเป็นขีดอย่างเงี้ยครับ ด้านบนเราจะเห็นได้ชัดในด้านตรงนี้จะเห็นชัดเลย ด้านบนตัวหนังสือนะตะแคงให้ดีครับเห็นเลยครับ ถ้าไม่มีเป็นขีดอย่างนี้เสร็จเลยครับ วางได้เลยครับนี่ตรงนี้จะเป็นขีดนะครับ ทับตัวเส้นตัวเลขนะอย่างนี้เลยครับที่ผมส่องเห็น นะเห็นชัดเลยถ้าเรามองเป็นนะรับรองได้ว่าไม่ผิดผมบอกได้เลยว่าไม่ผิด นะไม่ผิดเลย นะขีดอย่างนี้แหละทะแยงนี้แหละครับใช่เลย <coughs> มีอยู่ไม่กี่จุดครับอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ไอตัวที่มีเป็นรูปตัว E นะเอ้ยไม่ใช่ที่เหมือนรูปตัว E แต่มีสี่ขาเนี่ยครับสี่ขาเนี่ยนะ ไอสี่ขาเราไม่พูดถึงหรอกจุดเน้นคือตรงนี้เขาจะเป็นขูดเขาเป็นขูดอย่างเงี้ยครับขูดจากบนลงล่างลายเดียวกับเลข2นี่ครับขูดแบบนี้เลยแกะพิมพ์เขานะ แบบนี้เลย ดูง่ายแต่ของปลอมมันขีดอย่างนี้ <laughs> มันขีดขึ้นอย่างนี้ของปลอมอ่ะผมได้เห็นเขาเหมือนกันนี่อันนี้ไม่ใช่นะครับต้องขีดจากบนลงล่างแบบนี้นะก็แสดงว่าคนที่แกะพิมพ์เนี่ยเขาใช้มือขวาเนาะเหมือนกับว่า จิกไปว่าแล้วขูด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 ให้เป็นรอยประมาณเนี้ยครับ เนี่ยสองที่เนี่ยถ้าคุณจำได้มันจบเลยเหรียญนะมันจบเลย และอีกข้างหนึ่งทางด้านขวามือเหมือนกันเนี่ยมันจะมีเป็นรูปอย่างเงี้ยอย่างกับรูปตาเงี้ยนะแล้วก็มีขีดขีดเงี้ยสองขีดขีดเหมือนกันเขาก็ขูดรอยอย่างเงี้ยครับเห็นชัดเลยครับนะเห็นชัดเลยรับรองคุณจำคลิปนี้ไปเนี่ยไม่ยากเลยปั๊บรู้เลยครับ ถ้ายิ่งบล็อกเดียวแบบนี้นะจบเลยอ่ะจบเลยครับบอกให้เลยว่าจบเลยเนี่ยเรียกว่าจุดจ่ายตังค์ได้เนี่ยก็จะขีดไปอย่างเงี้ย แล้วอีกที่หนึ่งก็เป็นนี่เลยตัวพุทธนะครับตัวพุทธเนี่ยนะเนี่ยตัวพุทธเหมือนเลข3เนี่ยนะแล้วก็มีหางเนี่ยครับ นี่เลยเขาจะขีดอย่างเงี้ยครับขีดอย่างเงี้ยการแกะบล็อกพิมพ์เขาจะขีดอย่างเงี้ยครับฮะขีดอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยขีดอย่างนี้เลยครับทั้งตัวเลยครับเป็นอย่างนี้ครับ1 2 3 4 จุด <coughs> จุดสุดท้ายที่เขาทำไม่ได้คือตรงนี้ครับข้างล่างสุดของเหรียญนะ เนี่ยตรงประมาณตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยนะตรงเนี้ยนะ เนี่ย นะเลขตรงเนี้ยนะ ตรงนี้ก็เลข2เรารู้จักอยู่แล้วส่วนตรงนี้ก็ประมาณแถวๆเนี้ยนะประมาณแถวๆเนี้ยประมาณแถวๆเนี้ยนะประมาณแถวๆนี้เนี่ย ส่วนตัว E คล้ายๆตัว E สี่ขานี่ก็ประมาณแถวๆนี้เหมือนกันแถวๆนี้ครับแถวๆนี้นะ แถวๆนี้ครับ ตัวพุทธก็อยู่ตรงนี้นี่ตัวพุทธอยู่ตรงนี้จะไปรอยขีดๆนะแต่เวลาเซียนบอก มันต้องนูนนั่นนะนูนแต่มันไม่มีขีดไม่ใช่ครับ ประมาณนี้ดีกว่าของเขานี่เขาเช็คได้จริงไม่ใช่ผมเก่งหรอกเครื่องมือมันเก่งเครื่องมือมันอ่าน มันทำให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่โกง มีค่าเท่าไหร่ลาย มันเป็นยังไงลายแกะเป็นยังไงเขาไม่โกงครับสำหรับเครื่องนะครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้เลยล่างสุดนี่เลยตรงนี้เลยนะ แถวๆเนี้ยนะเนี่ยเขาจะเป็นโค้งๆเนี่ยเราลองไปส่องดู โค้งๆเนี่ยมันอาจจะทำได้แต่เส้นเนี่ยมันอาจจะพอทำได้นะ เส้นเนี้ยมันอาจจะทำได้นะเส้นเนี้ยนะเส้นนี้อาจจะทำได้แต่อันเนี้ยไม่ติดแล้วของปลอมไม่ติดเลยครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของไม่แท้เนาะ เดี๋ยวภาษาเซียนเขาเรียกอะไรผมก็ลืมไปเนี่ยตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยมันจะเป็นขีดๆเนี่ยเสียนเป็นเส้น3เส้นแล้วนะบางๆเลยตรงนี้ก็เป็นแบบนูนๆอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกถอดมันถอดพิมพ์ไม่ออกเนี่ย มันถอดพิมพ์ไม่ได้ตรงเนี้ยผมเห็นแล้วเขาส่องแบบของที่ถอดพิมพ์นะตรงนี้ไม่ติดนะตรงนี้ไม่ติดนะตรงนี้อาจจะติดตรงนี้อาจจะติดแต่ตรง3เส้นเนี่ยไม่ติดครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย <coughs> แต่ขอเบ็ดก็ด้านหลังเนี่ยทุกคนก็จำได้เนาะขอเบ็ดเนี่ย ไม่ใช่ปากกาเนี่ยใช้นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปโดนเป็นสี่เนี่ยขอเบ็ดตรงนี้เป็นงอๆเลย แล้วก็มีขีดขีดด้วยนะตรงตัวลึกเนี่ยนะมีขีดขีดด้วย นะแล้วก็ตรงหางปลาเนี่ยก็มีขีดตรงมิเนี่ยนะมิเนี่ยนะ พุทธสังมินะตัวมิเนี่ยมันจะมีแบบขีดขีดทั้งหางติดติดทั้งเนี้ยครับนะเนี่ยแค่นี้เองเหรียญแบบเนี้ย นะ เหรียญบล็อกนี้นะ แต่ถ้าเนื้อเป็น นิกเกิลนะครับเนื้อที่เป็นนิกเกิลนะ ถ้าใครดูคลิปเนี่ยรับรองได้เลยได้เลย แต่เหรียญทองแดงผมยังไม่ได้ส่องดูนะยังไม่ได้ส่อง แล้วเซียนก็ยังไม่ได้ตรวจเช็คด้วยประมาณนี้ด้วยนะอันไหนที่เรารู้เรามั่นใจ โอเคแล้วก็รู้แล้วก็มาบอกต่อ <coughs> อันไหนไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ยังไม่บอกแต่ถ้ามี เหรียญทองแดงนี่ก็จะส่องดูนะจะส่องดู มันก็น่าจะรู้นะ น่าจะแบบเหรียญแบบเดียวกันแต่คนละเนื้อมันก็อาจจะ การติดอะไรมันก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ขอพูดถึงแล้วเอาที่ว่าถ้าเนื้อแบบนี้ก็คือแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยถ้าคุณจำได้คุณจับได้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับก็เป็นเหรียญยอดฮิตนะครับ นิกเกิลหน้าทองคำยังไม่มีเห็นมีใครเห็นยังไม่เห็นมีใครมีเลยอะนะที่ใน YouTube อะนะ มีของผมขึ้นไปเดี๋ยวคนก็งงเอ้ย มีเหรออย่างนี้อย่างเงี้ยนะบอกได้เลยว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้ว นะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วมั่นใจครับจึงเอามาออกให้ชม ถ้าคุณจำได้ตามอย่างนี้นะมันไม่ยากหรอกเนี่ยมันไม่ยากพอเรารู้ปั๊บมันไม่ยากหรอกครับ เราจำได้นะเราจำได้มันใช้มือขวาขีดทั้งนั้นเนี่ยเหมือนเกาลงเกาลงภาษานี้ก็เรียกเกาลงเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับถ้าสำหรับบล็อกนี้รับรองคุณดูของผมไปรับรองคุณไม่ผิดแน่นอนเลยรับรองว่าเห็นแน่นอนครับ <coughs> นะรับรอง 1,000,000% เลยครับถ้าเป็นบล็อกนี้คุณจ่ายตังค์ได้เลยอ่ะ นะ อันนี้คือเหรียญของ หลวงปู่กันเนาะอยุธยานะ วัดพระญาติ นะครับเป็นเหรียญที่ยอดฮิตสำหรับเหรียญก็มีอะไรทองแดง เหรียญเงินแล้วก็มีอะไรลงยาบ้างอะไรประมาณนี้อย่างนั้นผมไม่มีผมไม่สามารถพูดได้ผมพูดได้เฉพาะผมที่มีแล้วก็มั่นใจว่ามันใช่ 100% นะครับ นิกเกิลเนี่ยเขาสั่งจากนอกนะครับไม่ใช่มีในประเทศไทยนะครับสั่งมาจากนอกเลย นะเนื้อเนี่ยสั่งโลหะมาจากนอกเลย นะมีคนเขาทำโรงงานอยู่เขาก็เลยมาบอกผมพอดีเลยมันฟุกจัดเนาะอะไรมันก็มาบวกกันอะไรที่มันจะเกิดนะก็ทำให้เรารู้ได้นะครับเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีอมเหลืองๆแล้วมาใหม่ๆขาวเลยแหมเหมือนอย่างก็ทำใหม่ๆเลยอะ <coughs> เพราะว่าอะไรเขายังไม่โดนอากาศนะเนื้อปากก้าเนี่ยถ้าโดนอากาศแล้วเขาจะเปลี่ยนสีทันทีเริ่มเปลี่ยนทันทีประมาณเนี่ย นะแสดงว่าอยู่กับเจ้าของนี่สงสัยไม่ได้ออกจากถุงเลยเนี่ยมันไม่โดนอากาศมันก็เลยไม่เปลี่ยนนะเหมือนเหรียญใหม่ๆเลยโอ้เราก็งงๆอยู่แต่พอมาฟังเซียนแล้วกลับมาดูของเราตอนนี้ทุกเหรียญน่ะ มันเป็นสีเหลืองๆหมดแล้วอ่ะนะมันเปลี่ยนสีมันเริ่มเหลืองอ่ะถ้าถอดไว้งี้สงสัยจะเหลืองไปเรื่อยๆเยอะๆเลยเนี่ยนะหายากยังไม่เห็นมีใครมีไม่เห็นมีใครโพสต์นะครับของผมเนี่ยอาจจะเป็น เหรียญที่ โพสต์ในคลิปแรกๆของอาจจะเป็นในประเทศไทยนะอาจจะนะเพราะยังไม่เห็นของใครเลยอะนะตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องพิมพ์หัวข้อดีๆนะเขา เห็นเจอง่ายศึกษาง่ายๆนะครับ เป็นเหรียญที่ยอดฮิตนะครับพิมพ์ขอเบ็ด นะเนื้อนิกเกิลหน้ากากทอง นะครับหายากครับไม่ใช่หาง่ายๆนะ ถ้าเป็นเหรียญเงินหรือเหรียญนิกเกิลอันเดียวกันนี้ก็เหรียญนึงนี่โอ้โหหลายสิบล้านนะครับหลายสิบล้านนะครับเหรียญหลายสิบล้านนะครับ เดี๋ยวโพสต์ไปอาจจะมีคนที่รวยๆในนอกต่างประเทศก็คงจะเห็นนะถ้าเห็นถ้าสู้ราคานี่โอ้โห จัดไปครับจัดไปครับเพราะมีหลายเหรียญฟุกได้มาหลายเหรียญ เพราะฉะนั้นนี่คือยอดฮิตของ เหรียญเบญจภาคีนะครับ ของ หลวงปู่กันวัดพญาตนะครับ อยุธยาใครๆก็อยากได้นะครับเหรียญแบบนี้สวยๆนะครับ เหรียญนี้สมบูรณ์ 100% นะครับทุกเหรียญดีกว่าใช้คำว่าทุกเหรียญ <coughs> ส่วนอันนี้ก็ <coughs> เป็น กระไหลทองนะครับ รุ่นเดียวกันนะมั้งนะรุ่นเดียวกันนะพศเดียวกันนะเนี่ยนะจะแจ่มชัดอ่านคาถาพุทธสังมินะเนี่ยพุทธสังมิ พุทธ ทะ สังมิ ยอดศิลป์นะครับหัวใจยอดศิลป์นะครับพุทธสังมิ พุทธสังมิข้างล่างก็เป็นนะนะครับเป็นนะ แล้วก็กาก็ยันเถาะนะครับยันเถาะนะครับ นี่เลย นะโมพุทธายะล้อมรอบท่านนะครับ นะโมพุทธายะล้อมรอบท่านนะครับนี่นะ โม พุทธ เนี่ยทายะอยู่ไงนี่ข้างบนนี่ยะนะครับ คาถา ง่ายๆอย่างนี้ผมอ่านได้หมดแหละ นี่คือกระไหลทองนะครับ กระไหลทอง สวยครับมีเหรียญเดียว ใครมีบุญวาสนา จะรับไปต่อก็ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจทั้งสองคนนะครับนี่ถามว่าอยากปล่อยไปไหมไม่อยากครับเสียดายนะแต่บางครั้งก็คิดว่าเก็บไว้นานก็ เด็กรุ่นหลังก็เขาอาจจะไม่รู้คุณค่าอาจจะให้เพื่อนฟรีหรือว่ากูขายเพื่อน200พออะไรประมาณเนี่ยก็เสียของหมดเลย สู้เราอาจจะจำหน่ายช่วงนี้ มีเงินมีทองแล้วก็เอาไป สร้างบุญบารมี ให้กับหลวงปู่แล้วก็ตัวเราเองน่าจะดีกว่านะครับก็ขออนุญาตหลวงปู่ การวัดพญาตณที่นี้เลยนะครับ รัก กันชอบใจ ก็กด Subscribe กดติดตามด้วยกดแชร์ด้วยนะครับว่าให้ดูเพื่อนๆจะได้มีความรู้เหมือนเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้บุญบารมีของปู่กันวัดพญาตดูแลผู้ที่ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ สาธุ